ไหนอะ
เขาบอกไม่สวย
อันนี้ไม่สวยพี่
อ้าว
เนี่ยผมชอบเนี่ยเล็กๆ
หัววาน6 เม็ด
พี่ไม่พอจริงๆต้องกินอีก6
ตื่น ครับ
เม็ดคือแบบ basic มาก
เลอมาเมื่อเช้ามีกลิ่นเลย
ไอ สรุปแล้วไม่เป็นก้านยาวเหรอ
ครับ
ลูกเพจเริ่มมาแล้วแต่เรากำลังเคลียร์ทุเรียนกันอยู่นะคะ ว่าจะวันนี้จะเป็นทุเรียนอะไร จะปอกแต่เช้า อันนี้ จะหงอะไรอ่ะ
ก้านยาวกับโนทุเรียนบ้าน
ก้านยาวกะ ทุเรียนบ้าน อ๋อ นี่ไปเอามาจากถังน้ำแข็งนะเนี่ย ที่นี่เขาแช่ทุเรียนในถังน้ำแข็งนะคะ มือปอก มือปอก มือปอกระดับพระการของเรา ลูกนี้คือทุเรียนบ้านแน่นอน
ทุเรียนบ้านใช่ ลูกนี้อร่อย
ลูกนี้อร่อยด้วย ทุเรียนบ้านสีจะอ่อนๆจางๆเนาะ
ใช่
แล้วรสมันจะขมเยอะไหม
ไม่เยอะ สวย
สวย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 
ใครลองกินอร่อย
ว้าว ทุเรียนบ้านเปิดแล้วนะครับ
มาเลย อร่อยจังมาเลย
หน้าตาดีด้วย สีสวยมาก
เอ้ย อายังเจ
ไอ้ยะ
อร่อยมากเลย
อันนี้ต้องอร่อยมากเลย
มา
อันนี้ทุเรียนบ้านที่เบตงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านปิยมิตร 3นะ
เอ๊ะเอาเก้าอี้มาพิม
หมู่บ้านปิยมิตร3เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในอำเภอ ไอยเวง ไม่ใช่อำเภอ ตำบลไอยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ ที่นี่กลายเป็นหมู่บ้านของ ทุเรียนไปละ ทุกแห่งทุกที่มีแต่ทุเรียนนะคะ วันนี้ก็เลยได้ พฤติกรรมของหน้าทุเรียนก็คือตื่นมากินข้าวเช้าปุ๊บต่อด้วยทุเรียนทันทีค่ะ เอ้ย อันนี้ก็ทุเรียนบ้านไหมแม่
นี่ก็ทุเรียนบ้านค่ะ
ดูสิ โอ้โห
โอ้โหเอาทุเรียนบ้านทุเรียนบ้านทุเรียนบ้านที่สุด
ทุเรียนบ้าน แม่นั่งเอาแล้วแม่มาแล
เนี่ย้ แม่มาแล้วค่ะ
ว
อร่อย
ใครมาดูแลแม่ด้วยเดี๋ยวแม่กินไม่หยุด
ใช่
ใครกรุณามาดูแลแม่ด้วยนะคะ
เอามาเร็วๆ
แม่เป็นไง แม่เป็นไง
อร่อยมากเย็นด้วย
อร่อยมาก
เย็นด้วยเย็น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 อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆใช่ต้องเย็นเย็นอร่อย
เอามาแช่แข็งไว้ให้เพื่อความ
อร่อยอร่อย
โอ้ ย พี่จันให้กิน <laughs> แม่ แม่ แม่ทำงาน แม่ทำงาน แม่เลยต้องชิม อร่อยจริงๆใช่ไหม แม่ อันนี้อะไรคะ
นี่กันยาวค่ะ
ก้านยาวนะคะ
แม่กินอะไรจ๊ะ
แม่เกอะไรจ๊ะ
เม็ดที่เท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะคุณอึ่งอ่าง
เม็ดแรกเม็ดแรก เม็ดแรก
ตอนนี้เราอยู่ที่เบตงเนาะ อยู่ที่หมู่บ้านปิยมิตร3กำลังปอกทุเรียนที่นี่เป็นเมืองทุเรียนมากๆค่ะ หมดคล้ายๆอุตรดิตถ์เลย โอ้ย อันนี้ก็สวยมาก
เออ
มานี่
สวย
สวยมาก
สวยมาก
โอ้เป็นก้านยาวที่น่า
อะไรครับ
นี่เป็นก้านยาว
กินมากเลยอ่ะ
ก้านยาวเหรอ
พี่จันชิมค่ะ
ไม่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอ
ชิม
เอาเลยเอาเลย
ถ่ายรูปหน่อย
ชิมก่อนชิมก่อน
อ่ะ ใครชิม
ขอถ่ายรูปหน่อย
คุณวา
แป๊บนึงขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ชิมก่อนเออถ่ายรูป
แป๊บหนึ่งขอผมถ่ายรูปก่อน
นี่ก้านยาวเหรอ
ก้านยาวก้านยาว
อุ้ยทุเรียนหัวใจเราเมื่อวาน
เออใช่ค่ะ
อ๋อ
ผมแน่ๆเลยเราดูแล้ว
เขียวแล้วอ่ะ
เขียวแล้ว
ทำไมอ่ะ
กินเลย
เอาเร็วจำปี
ไม่เอา ผม
ทำไมวันนี้ทุกคนนิ่ง
เอาอันนี้
เมื่อวานละจุบจับจุบจับ
ใช่
ป้าเขาจะเอาไหนก้านยาว
เอาอันไหน
เอาเลยครับ
ก้านยาว
ดูอันนี้ก็สวยอันนี้สวย
โอ้ยอันนี้ใหญ่ไม่เอาเขาเอาอะไรเขาว่าขม
นี่
สวยมาก
อ่ะ เพราะว่ามันเขียว มันต้องขมแน่ๆเลยเนี่ย
อันไหนขม
อันเนี้ย
สั่งเวยเลยค่ะสั่งเวยค่ะ
เอาป้อนป้อนป้อน
เออ
หน้าเต็มเฟรมมาก
ยายายา
อย่ามา
เฮ้ย
เป็นไง
อร่อยมาก
กว่าโอชิป่ะ อร่อยกว่าโอชิเหรอ โอ
แต่โอ้สีก็อร่อยแบบนะเดี๋ยวรักเสีย
พูดแต่ไม่ขาเลย อันนี้
เจ๊แนนบอกว่า
อะไรคะ
ทุเรียนบ้าน
ลูกต่อไป นี่เราปอกแบบมาราธอนมากนะ ปอกแบบไม่หยุดเลยนะ หมดลูกนี้ต่อลูกนั้น หมดลูกนั้นต่อ
อุ้ย
คือทุเรียนเราเยอะ
ลูกนี้
โอ้
มาก
คือเจ้าของสวนปอกเองอ่ะ
สวยสวย
อุ้ยอันนี้แหละ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้แหละ เอามา
แม่มีเสียง มีเสียง มีเสียง
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
แม่หอมมากด้วยอันนี้
ไม่ใช่อันนั้นของเราเขารู้
นะ เออของเอามา
อันนี้อะไร
ไอ้จำปีแย่งเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยเล็กๆเขาจะถ่ายรูป
อันนี้อะไร
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เอ้ย หยิบแล้วยังจะไปเอามือออกอีก
ไม่เป็นไร
อ้าว นึกว่าจะป้อน
เจ๊หงเป็นคนให้นะปีไม่เกี่ยว
เป็นไงแม่
ไม่ใช่เราให้เอาหว่า
จื
ปกติเม็ดนี้ของใคร
ด
ไม่ออกจืด
ของอาหวายใช่ไหม
แม่บอกจืด แม่บอกจืด
อย่ากินนะอย่ากินนะ
อย่ากินนะ อย่ากินนะ
ไม่ตรงนี้อร่อย
อยากกินอยากเก็บไว้แม่
อย่ากินนะ อย่ากินนะแม่บอกจืด
แม่บอกจืดอย่ากินนะ
อย่ากินนะ
แล้วก็ห้ามใครกินนะ
จืด จืด
จืดจืด
ไม่รู้ทันแหละเนี่ยมันอร่อย
เฮ้ย
โอ้ย นี่คือการกินทุเรียนของชาวสวนนะคะ
ก้านยาวยังไงก็ยังอร่อยอยู่
กินแล้วกินอีกกินอีกกินแล้วเนี่ย
ไหนก้านยาว
ก้านยาวอันเนี้ยค่ะ
ปอกทิ้งปอกขว้างเลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยนี่อะไรคะเนี่ย
นี่ อันนี้อะไรคะ
นี่ไม่ใช่นี่ทุเรียนบ้าน
ทุเรียนบ้าน เออทำไมสี
แม่กินก้านยาว
นี่ก้านยาวนี่ก้านยาว
เป็นเงี้ย
หยิบก้านยาวมาให้เลี้ยงแจ้เม็ดหนึ่งแล้วก็เอาไปตั้ง
ก้านยาวเอาลูกนี้
อันนี้เหรอแม่
ไกลๆ
ตั้งให้แก
อันนี้เหรอแม่
ตั้งให้ไกลๆกินก่อน
กินก่อน ไม่ค่ะหยิบ
โอ้ยแม่ยังไม่
ไม่ให้เราเอา
ให้แม่เม็ดหนึ่งแล้วก็เอาไปให้ไกลๆเลย
ไหวเต้นไม่ไหว เอาไปไกลๆเหรอ
แม่ เอาให้เธอเอาไปให้ไกลๆเออนั่นเอามาให้ฉัน
<laughs>
แล้วแม่ฉัน
ไม่ใช่ตกลงมา
เอาไปให้ไกลๆ
แม่เอาลูกเดียวพอแม่ไม่ แม่
เราจะกินได้กี่เม็ด
หมาก็อยากจะอยู่ใกล้
ให้แม่2 เม็ดพอแม่เม็ดที่เท่าไหร่ละคะ2
พอแล้ว
สามแล้ว
ลูกเมื่อกี้ไม่อร่อย
ลูกต่อไปลูกต่อไปลูกต่อไป นี่เราปอกมา5 ลูกแล้วมั้งเนี่ย โอ้อยู่สวนทุเรียนนี่กินทุเรียนกันแบบ ยิ่งกว่าเงาะอีกเนี่ย
กินกาแฟด้วยเข้ากัน
กินกับกาแฟด้วย
อุ้ยอร่อยลูกนี่อร่อยเธอต้องกินถ้าไม่กิน
เดี๋ยวเราไปที่เบตงมันจะมีทุเรียนกาแฟขาย
มีทุเรียนกาแฟ
ทุเรียนกาแฟคืออะไรอ่ะ
ทุเรียนรสกาแฟ
ช่วย
อันนี้คือ
ทุเรียนบ้าน
อันนี้ทุเรียนบ้านที่นี่ทุเรียนบ้านเนื้อหนามากนะคะ
ทุเรียน加咖啡啊！哎呀，
ต้องให้คนนู้น
我们榴莲
加
咖啡，那榴莲
โอ้ยทุเรียนบ้านที่นี่อร่อยมากนะ
一杯又一杯。
เอาใหม่เอาใหม่ร้องก่อนร้องก่อนเดี๋ยวนี้เจ๊ว่า
เอาใหม่ร้องใหม่ดิ
ร้องใหม่
เขาเอาเพลงตั้งลี่จินมาแปล
ไม่ใช่ต้องร้องใหม่เดี๋ยวก็จะไม่
เลียวเหรียญ
咖啡，一杯又一杯。
แปลว่าอะไร
แปลว่า
ไม่ใช่ที่แพงแล้วมีเพลงอันต่างๆอ่ะมี酒加咖啡เหล้าอ่ะ
ทุเรียนเหล้าผสมกาแฟ
อันนี้ทุเรียนผสมกาแฟ
เป็นเพลงของตั้งลี่จินแต่ว่านี่เขาอันนี้เป็น
โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่พวงมณี
พวงมณีมีหน้าสีถึงเป็นอย่างนี้ โอ้นี่พวงมณีพวงมณี
ไอ้หมูสันเข่งแล้ว
ที่นี่ทุเรียนเม็ดใหญ่หมดเลยนะคะ
แม่นี่
สามคนกินเลยใช่ไหมต้องกิน
พวงมณีพวงมณีที่นี่ลูกใหญ่เห็นไหมลักษณะลูกเขาขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็เม็ดใหญ่แล้วก็เนื้อหนาด้วย
โอ้นิยมชิม
เป็นพวงมณีที่แบบคล้ายหมอนทองแต่รสชาติเป็นพวงมณีค่ะ รสชาติจะค่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ชะนี
ปากินทุเรียน
พี่เอา
ตกลงพวงมณีหรือชะนี
เอาเลยชะนีกินให้หมดเลย
ชะนีไม่ใช่พวงมณี
เขาเอาที่โอที่โอพวงมณี
เจ๊อะไรก็เคยนะเอาที่
เคลียร์ไม่ทันเคลียร์ไม่ทันไม่ไหวแล้วพี่จะไม่ไหวแล้ว
จันจะเป็นนะอร่อยมาก
ไม่ไหวแล้ว ถ้าพี่จันกินเข้าไป
เลยนะโอ
จะร้อนมากแม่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  มี
ไม่ไหวนะแม่
แม่
พินพายากลับ
จูงย่าไปหน่อย ในจูงย่าไป
ไม่ไหวแล้ว5 เม็ดแล้ว3 เม็ด3ที่ไหน5แล้ว3
แม่แม่แล้วนะ
3
แม่แล้วนะแก
นี่คือทุเรียนบ้านนะคะ สีทุเรียนบ้านที่นี่นะมีตั้งแต่สีจืดๆจนถึงสีแบบนี้
2 บวก 3เท่าไหร่
แต่พอดูเป็นก้านยาวนี่เป็นก้านยาว
อันนี้เป็นบ้านของอาเตี้ย
อันนี้เป็นชะนี
ในหมูกิว
นี่คือเนื้อชะนี
เจียร้าน เด็กแกแฟกอย่าเว้ย
ทุเรียนบ้านของอาหลานชาย
อร่อยไหมโอ
อันนี้คือบรรยากาศปาร์ตี้ทุเรียนของบ้านเรานะคะ
พี่หมีถ้าพี่หมีไม่รับสิทธิ์ย่านะ
ทุกคนกินกันแบบ ปาร์ตี้เฮฮามาก ปาร์ตี้ทุเรียนแล้วใครกินอันนี้ล่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยนี่ไม่ใช่นะคะ มีเสียง
เอาใหญ่เลย
ตัวหญิงส่งต่อ
ไม่มีเป็นเรื่อง
ถ้าหยีกลับไปนั่งที่ได้แล้วไป
พาท่าหญิงไปได้แล้ว
ไปล้างมือไปล้างมือ สีโสสีโสกันใช่
ไม่มีใครหยุดใครนะครับ โอ้อยากให้ลูกเพจมากินจังเลยเนี่ย ดูดิว่ามันน่ากินขนาดไหน
กินเสียนี้ จันต้องกินตรงนี้
ก้านยาวเหรอแม่
อันนั้นอร่อยกินกินแล้ว
ฉันชอบ
ใช่
แข็งแข็งอ่ะ
สีโสสีโส
สีเสา ไม่ให้กินแล้วเหรอ
ใส่หมูกล้อง
ไม่ให้กินแล้ว
ไม่ให้กินแล้วแม่
แล้วเปรี้ย
ไม่ให้กินแล้ว
ทีหลังแกไปไหว้ที่หัวโลงอ่ะ แม่กินทุเรียนหน่อยไม่กินกับมึง
ไอ้อยู่สีเรา โอ้โห
เป็นไงเจ๊หง
เอาที่นี่คนปอกกินแล้วอร่อยไหม
นี่ถ้าคนปอกยกนิ้วนี่จบเลยเขาปอกมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว กินมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อร่อยมาก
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 เยี่ยมมาก โอ้ยอยากกินแต่ไม่มีแรงกิน
เย็นด้วย
เย็นด้วย โอเค อ่ะ ปาร์ตี้ทุเรียนที่เบตงวันที่2เราจะจบแค่นี้นะคะ ลูกเพจ เดี๋ยวมีเวลาเราจะพาไปลุยสวนทุเรียนที่นี่ ไม่อยากเชื่อว่าที่นี่เป็นเมืองทุเรียนนะคะ เป็นเมืองทุเรียนจริงๆ ตามท้องถนน ตามริมทาง ตามทุกที่เลยอ่ะ มีแต่ต้นทุเรียนกับลูกทุเรียน เขาปอกทุเรียนกันเหมือนกับเป็นผลไม้ในบ้านอ่ะ ที่แบบ พร้อมหยิบพร้อมมีกันแทบทุกบ้านเลยอะค่ะ มีมันสุกปุ๊บเขาก็เอาไปเหมือนดองน้ำแข็งเนาะ ก็ใส่น้ำแข็งเก็บไว้เพื่อจะให้ไม่ให้มันสุกเกิน แล้วถึงเวลาเขาก็เอามารับแขกหรือเอามากินกันแบบ
เราสู้ไม่ถอยเลยเหรอ
ผลไม้บ้านๆเลยจริง
กินนะสองคน
เราสู้ไม่ถอยเลยเหรอ
ซายัง
ๆสู้ไม่ไหวนี่กี่เม็ดคะคุณจำปีขา
สามค่ะ
3เองนะคะโอ้แม่มาอีกแล้วค่ะ แม่มาอีกแล้วค่ะ
เธอรู้ว่าฉันมาหาอะไร
แม่มานั่งอีกแล้วค่ะ
ฉันมาหาอะไรเธอรู้ไหม
มาหาอะไรคะแม่หาเปลือก เห็นแม่บอกว่ามีวิธี
เกลือหน่อยครับเกลือหน่อย
เกลือใส่เกลือ
ขอเกลือหน่อยวะ
แม่จะแก้วิธีร้อนในใช่ไหม
ใช่
ทำยังไงคะแม่
เนี่ยเดี๋ยว
กินเบียวน้ำมาเบียวน้ำขวด
ขอน้ำ
กินแล้วน้ำมา
ถ้ากินทุเรียนเยอะๆนะคะ เขาก็จะมีสูตรแก้ร้อนใน
ใช่ใช่กินเลย
เพราะว่าที่นี่เขาไม่กินกันต่ำกว่า4เม็ดค่ะ
ขั้นต่ำ4 ลูก
ซึ่งจริงๆคุณเอเอาไปใช้ในบุฟเฟ่อีจันได้นะคะ เพราะว่าที่นั่นเขากินกัน20 เม็ด
เอาไปใช้นี่คือเอาคนไปใช้ได้ใช่ไหม
ช้อน
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้น
ถ้าเกิดมีรายชื่
ของเราตัดมาแล้ว
อแบบนี้ไปบุฟเฟ่ทุเรียนอีจันนี่กรุณาแบ็คลิสต์เลยนะคะ
อร่อยแล้วก็ไม่ร้อนไหนเลยกินนะ
วันนี้ก้านยาวเป็นนางเอกอีกแล้ว ก้านยาวยัง top form เหมือนเดิม
ใช่เหรอ
ใช่คือพินบอก
เรานั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
วันนี้ก้านยาวก็ยัง top form เหมือนเดิมนะคะ ใส่เกลือเหรอคะแม่
เกลือค่ะเกลือ
ใส่เกลือเข้าไปในเปลือกทุเรียนตรงนี้เขาเรียก
ล้างเขาเรียกล้างเปลือกทุเรียน
เปลือกเนาะ เขาเรียกล้างเปลือกทุเรียนอ๋อกินเสร็จแล้วก็ล้างเปลือกทุเรียนด้วย
ล้างปากเปลือก อันนี้มากไปนิดหนึ่งให้ใคร
เอาเกลือออกหน่อยเดี๋ยวเป็นโรคไต
โอ้ย
นี่ดิ
เอามา
ล้าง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 อ๋อก็คือ
ไม่เอาแล้วเหรอ
เอา
เอาทำไมอ่ะ
มาล้างให้เขากินเลย รับรองเธอไม่ร้อนในกันแล้วกัน
อ๋อ โอ้
โอ้อร่อยจัง
โหอร่อยจัง สรุปวันนี้ก้านยาวเป็นที่หนึ่ง
เอามา
ครับ
ใช่ไหม
กินทางนี้นะกินทางนี้นะดูดเลย
อ๋ออ๋อผมกินอ๋อโอเคครับ
ไอโอมานี่ก่อน
กินเข้าไปเลยเหรอ
อันนี้ครับ
ดูดเลยดูดให้หมดเลยดูดเลย
แม่
หมดไหมหรือเดี๋ยวหมดไหมครับ
หมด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 
หมดกินเข้าไปเลย
หมดเลยหมดเลย
แล้วกินทุเรียนได้อีก
ไอ้หกหมด
แก
เค็มใช่ไหม แต่ว่าพี่จะไม่เป็นร้อนใน
อ๋อ
คือมันจะไม่เป็นร้อนในเลย
ไม่มีวันเลยอ๋อไม่ได้กิน
สปาครับ
เออผมไม่ได้กิน
ใครกิน
พี่จันไงพี่จันไง
พี่จันนะครับ
ไม่ได้กิน
เอาพี่จันไม่กินทุเรียนเหรอ
เนี่ยไม่ได้กินวันนี้มันจะไม่ไหว อ๋อกินอย่างนี้ไปเลยแม่
เออ
แล้วมันจะไม่ร้อนใน
ไม่ร้อนใน
ต่อให้กินเยอะแค่ไหนก็ไม่ร้อนใน
อ๋อแต่ต้องเอาเกลือถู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 
ใช่ครับ
กินเข้าไปเลย
ถูถูกับเปลือกนะครับ
เอาแต่น้ำ
ครับ
ไม่ร้อนในกิน
เฮ้ยคราวนี้อย่าหกนะเว้ย
ต้องกินกับเปลือกทุเรียนนะคะ โอเค อันนี้เป็นสูตร
อืม
อะไรนะ
แล้วมันจะไม่เลอะด้วยนะ
คนสมัยก่อน
แก้ร้อนในครับ
แก้ร้อนใน
แล้วมันไม่เลอะด้วยนี่มันนี่มา
แล้วก็มันจะไม่เลยด้วย
ไม่
โอ้ดีเว้ยดีเว้ย
เอาเปลือกทุเรียนมาอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อ่าครับ
อย่าทิ้งเปลือกทุเรียนด้วย อ้าวแล้วใครจะจัดการกับที่เหลือนี่ดูทุเรียนชาวสวนเขาเป็นแบบนี้นะคะเขาปอกทิ้งปอกกว้างดูสินี่ถ้าไปถึงกรุงเทพมันจะเป็นยังไงเนี่ย
พี่จันไง พี่ไม่ทานทุเรียนเหรอ
น่าย้ายกรุงเทพมาไว้ที่นี่จริงๆนะลูกเพจแล้วเราก็นั่งปอกกินกันแบบนี้นะปอกแล้วปอกอีกปอกแล้วปอกอีกโอ้ยตาย หน้าตาดีอ่ะ เดี๋ยวจะ bye bye ลูกเพจด้วยภาพแบบนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเขาคงต้องมีคนมากินนี่อันเนี้ยน่าอร่อยอืด อาจารย์ชอบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ โอเคงั้น bye bye ลูกเพจนะคะ
ล้างกับมืออ่ะ